เอานะฮะแล้วเราก็กลับมาที่เดิม เพื่อที่จะไปทำภารกิจ mission ต่อไป วันนี้ก็พบกับเรา CKC Part 2โอ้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  พ่อผมคนเดิมเหนื่อยๆ ไปกันแล้วโอ้ กุ้งกุ้ง โอ้ โอ้ย กดผิดตัว อย่ารถเข้าไปมากนะเดี๋ยว โอเค Does us people miss ก็ What do you say in the zone ที่นี่ tag is the it ก็
High on the street. Goes by the name of
ให้
Some wise guys have been introducing this trash to my girls down Portland Harbor.
สอง
Go
ผม
and introduce a bat to his face.
โอ้ ผมไม่ยิงอังกฤษเหรอ
Car, respray it. I want compensation.
Compensation is the ก็ ไป mission กันต่อไปเลยฮะ วันนี้วันละ mission mission ก็ยังดี โอ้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  ไล่ผมไปที่นู่นใช่ไหม ขอรถสักคันสิ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มา โดโด บ้าบ้าบ้า มึงจะร้องทำไมวะ อูจู อูจู เกมพวกนี้เป็นเกม ที่ เด็กๆไม่ควรเล่นนะฮะ แต่ถ้าเป็น โอ้ยผิดทางผิดทางอีกอะ เฮ้ยโชว์คนแก่ นี่แหละครับ การขับเกียน อ๋อ เดี๋ยวแป๊บ อ่ะ ไปกันต่อ อ๋อรถเบรกรถเบรกรถเบรก ไม่ใช่เรา โอ้ ลอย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 ผมไม่ใช่รีลอยนะฮะ อุ้ย มันก็เหยียบมัน เอาเฮ้ย แป๊บนึงฮะ เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นกับคนนี้ เอ้า ไอสัตว์ อ๋อไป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  เอ้า ไอสัตว์ เฮ้ย คุณให้ผมมาเก็บคนนี้เหรอ เฮ้ยรถระเบิด Shotgun Go to at the home แต่งรถกันอะเราไปขโมยรถกันมา เราไปขโมยรถมันมาเราต้องเอาไปแต่งรถนะฮะ ตื้อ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  โอ้มันเปิดเพลงอะไรกันวะเกมนี้ ไม่มีเสียงเด็กนะฮะ ต้องขอโทษด้วย เด็กใต้ซะด้วยฮะ <laughs> โอ้โห หลายคนถามนะครับผมขับรถเป็นไหมตอบได้เลยว่าไม่เป็น เฮ้ย เอ้ากระตุกกระตุกกระตุก กระตุกเฉยเลยฮะ ไปกันเราเอารถไปแต่งเอ้ยไม่ใช่ ไปป้องกัน เอ้ย เสีย1,000เลยเหรอวะ แพงชิบหาย ไม่เป็นไรครับเรามีโปรเด็กเกรียนเล่นโปรอ่ะอ๋อ เหมือนคนนี้ระบบดีไม่ดีเลย Go to โอ้ยยุงกัดยุงกัด โอเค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  Let's go to the home ไม่ใช่ไม่ใช่เรามาที่ไหนเอ่ย เอารถไปจอดนะเราไปขโมยรถมันมา อ่ะโอเค Guess Mission Police นะฮะก็จบกันไปหนึ่งคลิป เดี๋ยว ผมก็ขอจบคลิปเพียง เท่านี้นะฮะ See you again this day บ๊ายบายเจอกันปิ้วไปแหละบ๊ายบาย
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I.